ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Project One Piece นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวผลปีศาจทุกผลนะใน map นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละผลนะมันจะมี skill อะไรบ้างนะครับ ก็ร้านขายผลนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้เนาะมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไอจุดรับ quest ของเกาะแรกนะครับ นี่เห็นปะเขียนว่าพ่อค้าผลไม้นะครับ ก็ที่ร้านนี้นะครับ มันก็มีทั้งสุ่มผลนะครับผมแล้วก็ซื้อด้วย Robux นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะมาซื้อด้วย Robux แล้วกันเนาะอันนี้ผลแรกนะครับผมก็คือผลล่องหนนะครับ ผลนี้นะครับพี่ใช้งานอยู่นะ ผลนี้มี skill เดียวนะครับ ผมก็คือ skill Z นะครับ ชึบก็คือการล่องหนอย่างนี้เนาะไปเดี๋ยวทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับ ผลนี้บอสมันจะเห็นเราหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือบอสของเกาะแรกนะครับ อ่ะ ชึบ อ่ะถ้าบอสใส่เราอย่างนี้ได้ก็คือบอสมันเห็นเรานะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนผลกันดีกว่านะครับ ก็จบสำหรับผลล่องหนเนาะอ่ะผลต่อไปนะครับผมก็คือผลระเบิดนะราคา 150 Robux นะครับ อ่ะซื้อก่อนเลยนะครับ จัดไป โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ได้ผลระเบิดมาแล้วนะครับ ก็สำหรับผลระเบิดนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด3 skill เนาะ skill แรกใช้ 30 นะครับผม skill ที่ 2 ใช้ 60 skill ที่ 3 ใช้ 90 นะ มาดู skill แรกกันนะครับ อันนี้ skill แรกเนาะ ตุ้ม เท่อะ อันนี้ skill X นะครับผม โอ้โห ผลระเบิดจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันดูโหดจังอะครับ เนี่ยอย่างเท่เลยครับ ผลระเบิดแบบนี้อลังการมากครับ แล้วก็นี้ skill X นะครับ ตุ้ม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  โอ้ skill อย่างสวยอ่ะท่านผู้ชมอันนี้ skill C นะครับ โอ้โหขนาดผลระเบิดนะเนี่ย โอ้โห โอ้ <laughs> ชอบชอบชอบนะครับผม ผลระเบิดแบบนี้อลังการมากครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองกับบอสกันดูนะครับอันนี้ skill Z นะครับ เรียบร้อยแตก อ่ะเดี๋ยวมาลองกับบอสตรงนี้กันนะครับ อ่ะเราจะมาอยู่ตรงกลางนะครับผม skill X ตุ้ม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  อ่ะอันนี้ skill C เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวรออีกตัวนึงเกิดก่อนครับ skill C อุ้ยฟาร์มดีนะผลระเบิดแบบนี้นี่ครับโอ้อย่างเท่อะ โอ้ยผลระเบิดแบบนี้มันเท่จริงเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวมาดูผลต่อไปนะครับ ก็อันนี้เป็นผล barrier นะครับราคา150 Robux นะก็สำหรับผลปีศาจที่เราเคยซื้อแล้วนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะอุปกรณ์อย่างเงี้ยคือถ้าเราจะใช้เราก็กดคลิกใช้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวมาซื้อผล barrier แล้วก็มารีวิวกันนะครับ150 Robux จัดไป โอเค มา ก็สำหรับผล barrier นะครับผมก็มี3 skill เนาะอันนี้ skill Z เฮ้ย คุณผู้ชม อย่างสวยอะ ดูนะครับ โอ้ สวยมากครับ โอ้โหสวยแบบไม่ธรรมดาสวยแบบใส่ไข่สองฟองดูดีๆนะครับ โอ้โหผล barrier แบบนี้อย่างสวยมันสวยตั้งแต่ผลระเบิดแล้วเนาะอ่ะมาดู skill X กันนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ คือ skill ขังเหรอครับ โอ้อันนี้ skill C นะครับ ชึบ โอ้โหท่านผู้ชมดูดิดูบันไดครับ โอ้ โอ้ยังสวยอ่ะ ดูดิท่านผู้ชม ยังสวยอะครับ กูดาวไว้ด้วยนะครับสำหรับ skill บันไดเนาะ โอ้สวยจริง สวยจริง <laughs> โอ้ยยอมแล้วนะครับแบบนี้คือแบบสวยมากๆนะครับมาเดี๋ยวมาดู skill ที่แบบเอาไว้แบบต่อสู้กันดีกว่านะครับ skill Z ตุ๊บ เดี๋ยวเราลองแนวนี้นะครับ skill Z แล้ว skill X อะ skill X เฮ้ย เฮ้ยไปลองกับบอสดีกว่านะครับ ชุบชุบชุบ อ่ะ มาลองกับบอสนะ skill X ชุบ โอ้โห อย่างเท่นะครับผมสำหรับผลปีศาจในแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูผลต่อไปนะครับ ก็ผลระดับ common นะเรารีวิวไปหมดแล้วนะครับทีนี้จะเริ่มผลระดับ uncommon แล้วนะครับ450 Robux นะครับมาจัดไปนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู skill ของผลทรายกันดีกว่านะครับ ก็ผลทรายมี4 skill เนาะมี skill Z X C แล้วก็ V นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น stat นะครับผม stat ก็ดูจากตรงนี้เนาะ stat ของผลนะครับ ว่าเราเอาไปเท่าไหร่นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ skill สูงสุดมันใช้ 150 เนาะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ skill Z นะครับ skill Z โอ้โห อันนี้คือหนามนะครับ ใช้ 50 stat เนาะ skill Z อีกรอบนึงปุ๊บ อย่างเท่อะ อันนี้ skill X นะครับผม ปุ๊บ ก็คือการระเบิดทรายออกมารอบๆตัวเนาะอันนี้ skill C นะครับ อ๋อ skill C คือบิน อ๋อ map นี้บินคือ C นะครับ อันนี้ skill V นะครับ โอ้โห อย่างสวย มาทดสอบการใช้งานกันดีกว่านะครับ อันนี้ skill Z ตุ๊บ <laughs> อันนี้ skill X เมื่อเรามาอยู่กลางวงเนี้ยมันจะโดนหมดไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนเรา skill X เนาะ skill X ก็โดนแค่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ โดนไม่หมด มาเดี๋ยวมาดู skill V กันนะครับผมพายุทราย อยากลองตรงกลางก่อน วืส อ่ะตรงกลางไม่โดนนะครับ แต่น่าจะทำ damage แรงเนาะสำหรับ skill นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองแบบใกล้ๆกันแล้วกันตรงนี้นะครับ ระหว่าง2ตัวนี้จะโดนหรือเปล่านะครับ skill V ปุ๊บโดนนะ ถ้าอย่างนี้โดนนะ ระยะแค่นี้โดนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับผลทรายนะครับ เดี๋ยวมาดูผลต่อไปกันนะครับ ก็อันนี้นะครับผมผลลมเนอะระดับ Uncommon นะครับ มา ก็ผลระดับ Uncommon มันมีแค่2ผลนะทรายกับลมนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบผลลมกันนะครับผมก็สำหรับผลลมมีด้วยกันทั้งหมด4 skill เนาะ skill สุดท้ายก็ใช้แค่150 mastery เท่านั้นนะครับ อันนี้ skill Z นะครับ โอ้ย อุ้ย โหดนะเนี่ย อันนี้ skill X นะครับผม โอ้ skill มันเหมือนผลทรายอยู่เหมือนกันนะ แต่อันนี้มันเป็นสีขาวนะครับทรายมันจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ พายุนะครับผมทอร์นาโด แล้วก็ skill C ก็เป็น skill บินนะครับ อ่ะก็จะบินแบบนี้สำหรับผลลมเนาะคล้ายๆผลควันเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ skill V นะครับผม โอ้ยอย่างเท่อะอันนี้แค่ระดับ uncommon นะ มาลอง test กันดีกว่านะครับ อันนี้ skill Z นะ skill Z ไม่แน่ โหอย่างไกลอ่ะ สุดยอด อันนี้ skill X นะครับผม skill X ทอร์นาโด โห <laughs> อันนี้สกิลวี่ สกิลวีเดี๋ยวขอลองใช้จากฝั่งนี้ดูแล้วกันเนาะสกิลวี วุส โดนตัวข้างหลังด้วยนะครับ โอ้อย่างเท่นะครับโอเคก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับผลลมนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปที่ผลลมก่อนแล้วกันนะครับคลิปต่อไปนะฮะ EP ที่2นะครับก็จะเป็นการรีวิวผลระดับแรนะฮะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ได้เยอะๆนะถ้าคลิปนี้นะครับมีไลค์เยอะก็จะมารีวิว EP ต่อไปนะฮะก็คือผลระดับแรทั้งหมดแล้วก็ผลระดับ Legendary เนาะโอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่รับชมกันจนจบด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.